ตัก เนื้อปลาหลาดมันแน่นนะครับ เนื้อปลากระทิงนี่ นี่ ไข่พี่น้องมึงก่อนเลย สดฮ้อนๆ สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผม ครับ มื้อนี้ครับมีเมนูเด็ดครับผมมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผมครับ หลังจากที่เฮาไปยามบั้งนะครับเนาะ ยามบั้งปลาแม่น้ำโขงมา ก็ได้ปลาหลาดมาหลายพอสมควรครับผม ก็แบ่งกันกับพี่คานกับพี่ตั้มเรียบร้อยก็บ่ได้กินซุ่มกันครับมื้อนี้แบ่งกันมาเฮ็ดกินอยู่บ้านครับผม หลังจากเนื่องจากเวลาบ่ตรงกันครับ ก็เลยได้ฉายเดี่ยวครับมื้อนี้จัดเมนูแซ่บๆปันพี่ปันน้องเบิ่งนี่ครับผม นี่ ได้ปลาหลาดมาต้มครับผมสิต้มส้มปลาหลาดปันพี่ปันน้องสดแซ่บๆมื้อนี้ครับนี่ ปลาหลาดไข่ๆเลยครับ ปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงครับพี่น้องครับ ไปใส่บั้งใส่กับดักไว้อยู่แม่น้ำโขงครับผม พากันไปยามมาได้อีกระปูมาพร้อมครับนี่ ปูแม่น้ำโขง ผมสิเสียบไม้ จีปูครับผม จีปูต้มส้มปลาหลาด ตำแตงครับ มีแจ่วแจ่วบองครับนี่ครับแต่ผักสะเดาลวกครับผม เอาอันนี้มะขามทุบไว้เผื่อย่ามันผสมสิใส่อีกครับนี่ตำมักแตงใส่บักกอกครับผม ฮะพี่น้อง เห็ดปันพี่ปันน้องเบิ่งหม้อเฮาเดือดแล้วบ่น้อนี่ โอ้ได้การแล้วครับผมเดี๋ยวผมสิเริ่มเอาเครื่องลงก่อน ไฟกระแดงเรียบได้การแล้วจีกระปู เดี๋ยวเอา เครื่อง ต้มส้มนี่ครับก็มีมะขามครับผม ทั้งมะขามสุกมะขามดิบครับ มีมะเขือเทศ พริกครับผมอ่า หอมขาดบ่ได้ใบมะกรูดตะไคร้ครับผม เครื่องครบครับผมแล้วก็มีกระเทียมเผาเพิ่มความหอมครับพี่น้อง เดี๋ยวอันดับแรกสิเอาเครื่องต้มไปลงซะก่อน ตั้งกล้องปันพี่ปันน้องเบิ่งนำกัน มาครับผม เต็มจานใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับ น้ำอยากหน่อยพอดอกนี่เดี๋ยวผมสิเติมน้ำอีกก่อนครับผม ครับ กระปูกับ ฉี่ได้เลย อืมกระปูแม่น้ำโขงครับผม ปูขี้เหล็กบ่เพิ่นฮ้อง เดี๋ยวมีคลิปอยู่ครับพี่น้อง คลิปไป หากระปูกับพี่ข้านครับ อยู่น้ำโขง นี่ถ่ายคลิปพร้อมไปยามบั้งพร้อม นี่ครับ อ้าวรอชมนำกันครับพี่น้อง เมนูแซ่บๆครับผม กินข้าวมื้อนี้บ่ได้ลงนาครับ เฮ็ดกินอยู่บ้านครับผม เฮ็ดกินอยู่กระต๊อบเฮานะครับมื้อนี้ อืมรังต่อสวยๆ มื้อนี้อากาศอยากเย็นๆจักหน่อยครับยาย นอนห่มผ้าเบิ่งทีวีอยู่ <laughs> หนาวบ่ยาย <laughs> อืม เดี๋ยว ระหว่างรอต้มปลาเราก็สิไปตำหมักแตงกันครับพี่น้อง อืมพี่น้องเบิ่งกระปูมันขนาดเบิ่ง เบิ่ง อืมเหลืองห้อยๆเลย หอม เดี๋ยวสิไปเก็บอีกอยู่พี่น้องสะออน พอพอได้กินอยู่เด้กระปูไอ้น้ำโขงนี่ครับนี่ป๊อมันมัน เหลืองงามขนาด เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บแบบนี้ นี่ ได้การครับผม นี่ครับผมพอน้ำเดือดแล้วเราสิปรุงรสครับผมปรุงรสก่อนค่อยเอาปลาลงครับผมยังหลายครับผมปลาแดกกับเกลือกับผงชูรสครับผม ผมใส่แค่สามอย่าง อันดับแรกใส่เกลือครับผม ผงชูรสครับ โอ้ลมดีนะ ปลาแดกครับผม ซิมครับพี่น้องมานี่ เกลือจักหน่อย เอาปลาลงเลยครับพี่น้องว่านี่นี่พระเอกของงานเฮาปลาหลาดไข่ไข่ นี่ครับ ปลาไว้จักหน่อยครับผม นี่ ต้มปลาหลาดครับผมต้มส้มปลาหลาด โอ้ขาดอย่างหนึ่งพี่น้อง ขาดผักสะแงงครับเดี๋ยวผมไปเอาผักสะแงงมาใส่ก่อน โอ้ตำหมักแตงแซ่บๆเข้ามาแล้วครับผมให้แม่ตำให้ครับ แม่ ตำหมักแตงใส่มะกอกครับ
แซ่บ บ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อค่ะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อน ผักสะแงงก่อน นี่พี่น้อง ผักสะแงงก็ลงไปแล้วครับพี่น้อง ใส่ผักสะแงงลงไปกลิ่นหอมเลยครับช่วงนี้เป็นผักสะแงงแห้งนะครับผมนี่ครับ เก็บไว้ตอนยามเกี่ยวข้าวแล้วก็มาตากแห้งไว้ครับผม มาประกอบเมนู ต้มส้มปลาหลาดครับใส่ผักสะแงงโอ้แซ่บๆหอมพี่น้องหอม สมได้ใจเลยแหละมะขามโอ้ลืมเบิ่งปู ตายแล้ว ตายแล้วโอ้เกือบ เกือบไหม้เกือบไหม้ อ่าโอ้ตัวนี้กำลังงามเลย ผมสิยำเมื่อโตเลยพี่น้อง นี่ ตัวนี้เกือบไหม้ <laughs> อืม ได้การแล้วหิวแล้วตอนนี้ นี่ครับผม สุกไปที่เรียบร้อยครับผมขั้นตอนสุดท้ายก็ต้นหอมลงไปละ มาพี่น้องไหม ตักสดร้อนๆครับผมพายติบเขามากินน้ำกันครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง ตักใส่ถ้วยใส่จานมาแต่งผ้าขาวผ้าน้ำพายติบเขามากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับ นี่ผักกระเดา แจ่วบอง ตำแตงใส่บักกอกครับผม ต้มส้มปลาหลาดใส่ผักสะแงงครับ นะแซ่บๆน้ำกันครับผม นะครับมาครับพี่น้อง พายติบเขามากินข้าวน้ำกันครับผม ต้มส้มปลาหลาดแซ่บๆ นี่ครับ โอ้ไข่ไข่เลย ตัก เนื้อปลาหลาดมันแน่นนะครับเนื้อปลากระทิงนี่ นี่ ไข่พี่น้องมึงเอาเลย สดฮ้อนๆ อืม น้ำตำหมักแตง อืมยาพาเขาความเด้อ ตั้งสูง <laughs> อืม นี่ครับ ปูแม่น้ำโขงครับผม <coughs> แกะแต่ท้องมันแล้ว โอ้ มีไข่พร้อมครับนี่ ไข่ สดตำบักแตงไข่ครับบอล อืม เนื้อแน่น แซ่บครับปลานี้เนื้อแน่นดี ระวังก้างมันได้จักหน่อย อืม ไปการพี่น้อง ยำมันเลยนี่แบบนี้ จำน้ำปลาแดกหน่อย เดี๋ยวกันครับผม <coughs> แต่เด็ดสุด ต้องยกให้ ต้มส้มปลาหลาดมื้อนี้ เด็ดสุดเลย แจ่วบองจักหน่อย เอาบองผักกะเหล่า อืม เด็ดอีหลีครับ ต้มส้มปลาหลาดนะ แม่กับยายกินเรียบร้อยแล้วเด้อครับผม ถ้ามีเวลาสิต้มเปื่อยกว่านี้อยู่ อันนี้หิวครับผม อืม สิยำก็ได้เด้อครับนี่ถ้าคนมัก <coughs> ผมย่านก้าง นี่นี่นี่บ้องบ้องบ้องนี้ ไข่ล้วนๆ นี่ครับ อืม สดตำหมกแตงใส่ครับบาทนึง เดี๋ยวก่อน กินข้าวปะแก้ว อืม รางวัลไก่ กวนขนาด อืม ลืมหมูยอเลยครับ <laughs> อืมไข่ แซ่บพี่น้อง มาครับมา อืม น้ำตาเริ่มมาแล้ว <coughs> เผ็ดตำหมักแตง มันเผ็ดยังแซ่บหยุดบ่อยู่ ขออภัยในการกินแซ่บเลยครับมื้อนี้ คำอยากโป่มนิดหน่อย อืม ส้มคัก มะขามสองหน่วย ถ้ามะขามส้มขาม เอ้ย ถ้ามะขามดิบขามสุก แต่เป็นมะขามส้มครับ อืม ไข่แน่นๆ ได้การ แต่ว่าผมเริ่มอยู่แล้ว กินหลายแล้ว เผ็ด ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม กับช่องเฮามันไทบ้านครับผม ความบันเทิงสไตล์ไทบ้าน อาหารอีสานแซบๆครับผม ที่ มี เมนูหยังแซบๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกต่อไปก็รับชมกันเด้อครับผม สวัสดีครับ